สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมกเช่นเคยนะคะ กับช่องสองพี่น้องพาเพลิน Channel จ้า ชมสวนหลังบ้านค่ะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นสะระแหน่นะคะสะระแหน่แม่หมกปลูกไปนานๆนะคะ ก็จะเริ่มใบเล็กนะคะ เพื่อนๆมีปัญหาแบบนี้ไหมคะ นี่ ใบใหญ่ ๆ แบบนี้งามๆนะคะ ปลูกไปนานๆก็ ปุ๋ยไม่มีค่ะเพื่อนๆ เราก็จะมาเพิ่มปุ๋ยเพิ่มสารอาหารให้กับสะระแหน่ของเรานะคะ นี่ต้นเล็กต้นน้อยนะคะ เราจะทำให้ใบใหญ่ใบโตแบบนี้นะคะ นี่สองกระถางค่ะเพื่อนๆ ปลูกไปนานๆก็จะ นี่ห่างหายปุ๋ยไปนานนะคะ สังเกตดูเลยถ้าสะระแหน่หรือต้นไม้ของเราแคะกระแนนแบบนี้นะคะ เพิ่มปุ๋ยให้เลยจ้า วันนี้เราก็จะมีสูตรดีๆเคล็ดลับดีๆ ในการบำรุงสะระแหน่นะจ้า ไปดูอุปกรณ์และวิธีทำพร้อมกันเลยจ้า มาเลยค่ะ มาดูอุปกรณ์ของเราวันนี้นะคะ ในการบำรุงสะระแหน่นะคะ ให้ใบใหญ่ใบโตใบแข็งแรงนะคะ น่ารับประทานนะคะ สิ่งแรกเลยจ้า เพื่อนๆแม่หมกก็ไข่หนึ่งฟองจ้า ไข่นะคะ เป็นไข่เป็ดไข่ไก่ก็ได้เช่นกันจ้ะ ต่อมานะคะ เครื่องดื่มชูกำลัง วิตามิน B3 B5 B6 B12 ทำให้ใบสะระแหน่ของเราหรือพืชทุกชนิดนะคะ สวยงามและสดชื่นใบใหญ่ใบโตนะคะ ผงชูรสนะคะ ในผงชูรสของเราก็จะมีโมโนโซเดียมกลูตาเมตเร่งรากเร่งลำต้นให้แตกพุ่มแตกกอเต็มกระถาง ด้วยสิ่งนี้กันเลยนะคะ ต่อมานะคะอีกอย่างหนึ่งแม่มกก็เตรียมน้ำเปล่านะคะสะระแหน่ไข่เยอะก็เพิ่มปริมาณได้นะคะ เพิ่มได้ทั้งไข่ทั้ง เครื่องดื่มชูกำลังและผงชูรสนะคะ วันนี้แม่หมกก็บำรุง2กระถางเล็กๆนะคะ ก็จะใช้เป็นน้ำเปล่า4 ลิตรค่ะเพื่อนๆ ขั้นตอนแรกนะคะ มาดูวิธีทำกันเลย ขั้นตอนแรกเราก็ ตอกไข่ค่ะเพื่อนๆ นี่เลย เปลือกไม่ต้องทิ้ง บีไปเลย เปลือกแข็งๆคมๆแบบนี้นะคะ มีแคลเซียมและไล่มดไล่แมลงไล่หนอนนะคะ หอยทากหอยเวียนได้อย่างดีค่ะเพื่อนๆ เปลือกไข่มีความคมนะคะ ทำให้หอยทากหอยเวียนไม่ชอบนะคะ บีใส่ไปเลยจ้ะ ตีไข่ให้ละเอียดเลยนะคะ เคล็ดลับวันนี้นะคะ ใช้ได้ทั้งพืชผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคล ใช้ได้กับพืชทุกชนิดเลยนะคะ1ช้อนโต๊ะค่ะเพื่อนๆ1ช้อนโต๊ะแบบนี้เลยนะจ๊ะเทใส่ไปในไข่เลยค่ะ ต่อส่วนผสมของเราให้เข้ากันเลย ต่อมานะคะ ได้ไข่ตีละเอียดแบบนี้นะคะ เทใส่ไป ในน้ำเปล่าค่ะเพื่อนๆ เทลงไปเลย เทส่วนผสมของเราให้เข้ากันเลยนะคะเพื่อนๆ คนให้เข้ากันเลย คน ให้ผงชูรสและไข่ของเรา หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำ เครื่องดื่มชูกำลังใส่ไปเลยจ้า สูตรนี้เร่งด่วนเลยนะคะ ทำให้ใบใหญ่ใบโตนะคะ ก้านใบแข็งแรง ใบใหญ่น่ารับประทานนะคะ ใส่ไปเลย2ฝาจ้ะ แค่นี้เราก็ได้น้ำปุ๋ยของเราแล้วนะคะ นี่ ไปเลยค่ะ ไปรดสะระแหน่บำรุงสะระแหน่กันเลยนะคะ วันนี้สะระแหน่พืชผักสวนครัวเราก็บำรุงได้ ไม้ดอกเราก็บำรุงได้นะคะ นี่ว้าว ดอกกุหลาบของแม่หมกนะคะ ติดดอกดีจังเลยดอกเล็กน้อยนะคะ แต่สวยมาก ติดดอกตลอดทั้งปีค่ะเพื่อนๆ แม่หมกก็ใช้สูตรนี้อาทิตย์ละ1ครั้งนะคะ ไม้ดอกก็รดได้จ้า สะระแหน่นะคะ เพื่อนๆเหี่ยวๆเฉาๆแบบนี้เหมาะมากเลย ในการบำรุงด้วยสูตรนี้นะคะ ก็รดไปเลยจ้า ปกตินะคะสะระแหน่ก็ชอบน้ำค่ะเพื่อนๆรดเช้ารดเย็นรดด้วยน้ำปกติธรรมดานะคะ รดด้วยน้ำปุ๋ยสูตรไหนก็เหมือนกันนะคะ อาทิตย์ละ1ครั้งค่ะเพื่อนๆรดให้ชุ่มไปเลย นี่แคระแกนนะคะ ต้องการปุ๋ยอย่างหนักเลยค่ะ บำรุงไปเลย ค่ะวันนี้นะคะ เคล็ดลับบำรุงสะระแหน่ของแม่หมกก็จบลงเพียงแค่นี้ เพื่อนๆก็ลองไปทำตามดูนะคะ ใครมีปัญหาสะระแหน่ต้นเล็กต้นน้อยแคะแกรน แบบนี้นะคะ เพื่อนๆจัดสูตรนี้ไปเลยจ้า เจอกันคลิปหน้าค่ะ